สวัสดีจ้าเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะจ้า สำหรับคลิปนี้หวีพาพี่น้องมาชมบรรยากาศในหนึ่งมื้อเริ่มตั้งแต่หกโมงเช้าตอนนี้หวีย่างออกกำลังกาย ไปทางบ้านพักคนชราจ้าพี่น้องจ้าเวลาหกโมงเช้าบรรยากาศก็ดีท้องฟ้าก็สวยงามระหว่างที่หวีพาพี่น้องย่างไปหวีสิฝากคำคม ให้พี่น้อง มันเป็นประสบการณ์และเป็นชีวิตจริงของหวีอาจสิมี ไปอ่านมาจำพักลักจำมานำแหน่แล้วมันก็โดนใจเจ้าของก็เลยอยากสิเป็นกำลังแรงใจให้พี่น้องให้ได้ฟัง สิได้ชมวิวไปแล้วก็เพลิดเพลินไปเนาะจ้าตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านพักชราจ้าพี่น้องจ้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นเวลา แปดโมงกว่าจ้าหวีก็บ่รู้ว่า มันเป็นพระจันทร์หรือเป็นพระอาทิตย์ขึ้นกันแน่จ้าพี่น้องจ้าเพราะว่ามันก็มืดมืดเนาะจ้า ก็ฟัง คำคมแล้วก็ความในใจของหวีไปนำเนาะจ้า ชีวิตของคนเฮานั่นมันเต็มไปด้วยความท้าทายอุปสรรคและความยากลำบาก หลายหลายหลายมากมาย ครั้ง เราอาจจะรู้สึกว่ามันท้อแท้ ก็เป็นหวีเองจ้าหลายครั้งที่รู้สึกว่าเจ้าของนี่ลำบากเจ้าของท้อแท้หมดกำลังใจรู้สึกว่าชีวิตนี้บ่มีความหมาย แต่ในท่ามกลางของความมืดก็ยังมีแสงสว่างอยู่เสมอเด้อจ้าพี่น้องอันนี้หวีเว้าได้เพราะว่าหวีผ่านมาแล้ว เพราะพลังชีวิตและทัศนคติที่ดีจะเปลี่ยนแปลงให้วันที่แย่เป็นวันที่ดีขึ้นได้จ้าพี่น้องจ้า แล้วก็ชีวิตคนเรามีทั้งร้าย แล้วก็มีทั้งดีให้เราเรียนรู้กับมันแล้วก็ยิ้มรับกับมันไปจ้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นยามสายจ้าพี่น้อง ยามสายหวีก็เลยย่างลงมาทะเลเปลี่ยนบรรยากาศ ตอนนี้พยายามสิเก็บบรรยากาศหลายๆบรรยากาศในหนึ่งคลิปเนาะจ้าถ้าเป็นไปได้แต่ว่ามันก็ต้องใช้เวลา ทั้งมื้อ ไปแล้วก็กลับมาก่อนแล้วก็ไปแต่ว่ามื้อนี้หวีรวมคลิปได้เพราะว่า แถวนี้มันเป็นรอบๆบ้านของหวีเอง ย่างไปแต่หม้องแค่ห้านาทีกลับมาบ้านแล้วก็ ถึงเวลายามสายยามบ่ายหวีก็กลับไปใบได้จ้าแต่ว่าถ้าเราสิเฮ็ดแบบว่า ไกลๆมันก็ต้องใช้เวลาแบบ สะสมคลิปไว้ ของแต่ละมื้อ ของแต่ละอาทิตย์มารวมกันเนาะ ก็มีอยู่เป็นบางคลิปที่หวีเฮ็ดไว้แล้วก็ถ่ายไว้แล้วก็บอกว่ารวมคลิปให้พี่น้องเบิ่ง หวังว่าพี่น้องสิมัก อ่าคลิปรวมเนาะจ้ะเนาะ ส่วนตรงนี้ก็เป็น เป็นแมงกะพรุนสีแดงที่อันตรายจ้าพี่น้องจ้า อยู่ทะเลที่หม้องหวีว่ายน้ำเพิ่นสิมาถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงแล้วก็เพิ่นสิมักอะจ้าอากาศที่น้ำมันเย็นเย็นเพิ่นก็สิมาอยู่ แต่ว่าถ้าอากาศเปลี่ยนแปลงแบบนี้โลกร้อนมันร้อนหลาย แมงกะพรุนก็สิมา แต่ว่าก็โชคดีว่าช่วงนี้มันอากาศหนาวแล้ว คนบ่ว่ายน้ำแล้ว เพิ่นก็อยู่ได้ หวีเคยถูกจ้าแมงกะพรุนแบบว่าโอ้โฮเผาแค่แค่ถูกสายมันพัดมาเดะจ้าบ่ถูกตัวโดยตรง ปะทะก็เอาแบบว่าเป็นผื่นแดงเต็มไหม้เลยอะจ้า ทายาอยู่ตั้งเป็นเดือนกว่าจะหาย แถมเป็นแผลเป็นแบบช้ำๆดำๆนำน่ะจ้า ส่วนตรงนี้ก็เป็นวิวเก่าๆเดิมๆ เรือลำนี้ก็จอดอยู่หม้องนี้ <laughs> เพิ่นเอาไว้ใช้จอดตะนะตลอดหนาวเลยจ้า อดทนขนาด แต่ว่าเพิ่นอยู่แถวนี้เพิ่นก็ใช้ตลอดเวลาเพิ่นก็เข้ามาเบิ่งนะจ้ะ เวลาหิมะมาเพิ่นก็เอาผ้ามาคลุมเรือไว้ แต่ว่าถ้าเป็นหน้าหนาวอีหลีช่วงเดือนมกราก็คือสิแย่ก็สิได้เอาขึ้นอยู่เนาะเรือ บรรยากาศเพิ่นก็มีช่างของเทศบาลมาเริ่มซ่อมแซมแล้วก็เอาที่อู่จอดเรือนี่ขึ้นไปได้หลายแล้วจ้า ตอนที่หวีถ่ายคลิปนี้เสร็จแล้วหวีก็เห็นเพิ่นมาซ่อม แล้วก็มาเอาขึ้นเพราะว่าสิบ่ให้ขึ้นเป็นสนิม มื้อนี้ส่องเข้าไปทางทะเลเห็นเพิ่นเฮ็ดเรียบร้อยแล้วจ้า บ่ทันได้ไปถ่ายคลิปมาให้พี่น้องเบิ่งเอาไว้คลิปหน้าก็แล้วกันเนาะจ้าเนาะ นกนางนวลก็มีให้เราได้ชื่นชมอยู่ จ้าพี่น้องจ๋า ทุกปัญหามีทางออกเด้อจ้า เพียงแต่เราบ่ยอมแพ้ ทุกอุปสรรคให้คิดว่าเป็นบทเรียนจ้าพี่น้อง เชื่อในตัวของเราเอง เพราะบ่มีสิ่งใดยากเกินเอื้อม อย่าย้านที่จะฝัน เพราะหากบ่สำเร็จอย่างน้อยน้อยเราก็เป็นคนที่มีความฝันจ้าพี่น้อง แต่ว่าฝันแล้วก็ต้องเฮ็ดนำเด้อจ้า <laughs> ถึงบ่สำเร็จก็เราก็ได้เฮ็ดแล้วเนาะจ้าเนาะ เราก็ทุ่มเทมุ่งมั่นตั้งใจทำทุกอย่างสุดความสามารถแล้ว เพียงแต่เราบ่ยอมแพ้กับชีวิต สักมื้อหนึ่งความฝันของเราจะเป็นจริง นี่ก็คือชีวิตจริงของหวีจ้า หวีก็มีความฝันมาตลอด เกิดมาครึ่งคนแล้วก็บ่ทันได้เป็นจริง แต่ก็บ่ได้ว่ายอมแพ้อิหยัง บ่ได้เป็น ลำบากหรือว่าทุกข์หลาย ถามว่าทุกข์บ่ก็ทุกข์ ก็บ่ให้มันทุกข์ บ่ให้มันอยู่กับเราหลายเกินไปอะจ้า ความทุกข์ ให้มันเข้ามาแล้วก็ให้มันผ่านไปเนาะจ้า เฮ็ดให้ชีวิตของเรามีคุณค่าแล้วหมั่นขอบคุณสิ่งรอบรอบตัวเรา ขอบคุณตัวเราเอง ตื่นขึ้นมาก็ขอบคุณเจ้าของ ตื่นขึ้นมาแล้วเรายังมีลมหายใจอยู่ก็ถือว่าขอบคุณที่ยังมีลมหายใจอยู่ แล้วก็เฮ็ดสิ่งดีดีในรอบวันของเรา เฮ็ดมื้อนี้ให้ดีที่สุดจ้าพี่น้องจ๋า ตรงนี้ก็เป็นเรือเก็บอุปกรณ์ต่างๆที่เพิ่นเอาไปซ่อมเรือตามท่าเรือจ้าพี่น้อง บรรยากาศตอนนี้ก็หมอกลงแล้วยามสายสาย หวีลงมาเนาะจ้า คลิปที่แล้วก็ถ่ายเฉพาะหมอกลงไปแล้ว แต่ว่าหวีบ่ทันได้ให้พี่น้องหรือเว้าสู่พี่น้องฟังเรื่องเรือที่เพิ่นเอาออกไปซ่อมตามท่าเรือตามอู่เรือต่างๆ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นฝนตกจ้าพี่น้องยามบ่ายบัดทีนี้ <laughs> ฝนแรงแรงแรง หวียืนถ่ายอยู่นอกหน้าต่างจ้า ฟ้าวเข้ามาบ้าน มีเทิงหมอกเทิงลมเทิงฝนบรรยากาศในหนึ่งมื้อจ้าพี่น้อง เก็บรวบรวมรอบรอบบ้านนี่ล่ะจ้า ก็เลยเฮ็ดเป็นหนึ่งคลิปได้ ตอนนี้ก็ฝนตกแบบดังปกเปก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  <laughs> แต่ว่าเวลาเรายืนอยู่ในบ้านมันก็ได้ฟีลได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่ง มักเบิ่งฝนตกจ้า นี่ล่ะจ้า อย่างน้อยน้อยก็มีบ้านอยู่แล้วก็ถึงสิบ่แม่นบ้านเจ้าของ แต่ว่าก็มีบ้านอยู่ ฝนตกก็บ่ถูกหัวเนาะจ้า
นี่ล่ะจ้าพี่น้อง อย่าละเลยที่แสวงหาความสุขให้เจ้าของเด้อจ้า เพื่อเราเชื่อมั่นในตัวเราเองทุกสิ่งที่เกิดมา มันก็สิง่ายขึ้นจ้า หวีก็อยากให้พี่น้องมีความสุขหลายหลาย สุขภาพร่างกายแข็งแรง สำหรับคลิปนี้หวีก็ขอจบคลิปไว้ในภาพสวยๆท้องฟ้ายามเย็นเนาะจ้า ขอบคุณสำหรับทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบคุณจากใจจ้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้หวีขอลาไปก่อน สวัสดีจ้า บ๊ายบาย